สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยว อ่า วันนี้คุณแม่จะพาทุกคนมาเล่นเกม
ทุกคน
ใช่ คือเกมเนี้ยจะเป็นเกมที่คุณแม่เล่น คุณแม่ชอบเล่นเกม
ขอเล่นด้วย
อ่า น้องณิชา
อืม อืม
ตอนเราอยู่ที่เลเวลที่สามสามเก้าแล้ว เลเวลที่สามร้อยสามเก้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู อ่า ตึงตึงตึง เราจะต้องทำแบบว่าเร็วหน่อยเนาะ หาเพื่อนก่อน หาเพื่อนเขาก่อน ทุกคน เฮ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ ไหนเนี่ย โอ้ยหนีเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ออกเหมือนแบบเป็นการรวมเลขให้ได้ไวๆอ่ะ อืม พยายามหา พยายามหามารวมกันให้ได้ โอเค อุ๊ย เราน่าจะรวมตรงนี้ ลืม ลืมไป โอเค มา ต่อ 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 นี่เลย อันนี้ก็คือได้เยอะ เฮ้ย แต่ตัวนี้เยอะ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 เลย ไม่มีหนึ่ง โห ไปสองเลย ตึงตึงตึงเลย โอเค มาสอง เฮ้ย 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 ขึ้นไปทางนี้เฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร มาได้ ต่อได้ <laughs> คือทุกคน โอเค คุณแม่ไม่เก่ง แต่เราก็จะพยายาม เฮ้ย เฮ้ย เราจะหาว่าเขาอยู่คนละทิศละทางเลย ทำไงถึงจะไปได้ละทีนี้ ทำไมถึงไปได้ล่ะทีนี้ ไม่ได้เลย สิบเจ็ด สิบเจ็ด สามสิบห้า
ผมด้วย
เอ้ยน้องณิชาแป๊บนึง
แล้วก็มาหนึ่ง
ไหนคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้องณิชาปิดกล้อง
อืมน้องฉันรู้แล้วไม่ไม่น้องฉันรู้แล้ว อันไหนอ่ะเฮ้ยอันไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่คนละมุม สิบเจ็ด สิบเจ็ด อยู่นี่ เจ็ดสิบเอ็ด อยู่นี่ โอเค โอ้
อ่าหมดเวลา
ย เราทำคือเวลาแบบว่า เราทำไม่ได้เลย ไม่สามารถเพิ่มได้ โอ้ย โอเค โอเค เราก็จะเริ่มใหม่ โอเค เริ่มใหม่ค่ะ ทีเนี้ย
เอาขอทำบ้าง ได้ไหมเอามาเอามาให้หนูบ้าง แต่นะฉันจะถือให้อย่าง มากตอนนี้ เอาไว้ตรงนี้
ยังเราถูกเลย
Unbelievable.
หนูพิงเกินไปมันมัดไม่ได้อืม
แต่ถ้านี้มาอยู่แบบเนี้ยมันก็จะได้
อันนี้เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมอะไรนะ เกม เกมเรียกเกม
เอาหมดเวลา
หมดเวลาอีกแล้วไม่ชนะอีกแล้ว
ไม่ชนะเลย เดี๋ยวน้องณิชาจะเล่นใหม่ให้ดูนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ฮะ อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ อืม อืมอ๋อ
อะไรอ่ะ
ยัดเข้าคอ
<laughs> ก็ดึงออกสิ
แบบนี้ อืมทุกคนอยู่น้องนี่หอจะเล่น ว้าว มา อ๋อ เออมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อ น่า
มองไม่เห็นเขาเขาบอกว่า
หนูน้ำชาได้แล้ว
อ๋อผ่านแล้วเหรอไม่เก่ง
เออค่ะ เออ
อะไรคะ
ให้เล่นต่อ
งั้นคุณแม่เล่นเหรอแม่มองไม่เห็นเลย
ต่อ ต่อไปคุณแม่เล่นโอ้โหกินจนหนูฉันเจอแล้วเหรอ
ก็ แม่หาแว่นตา
ทำไม ตาอยู่บนหัว
แม่มองไม่เห็น อ๋อทิ่มตา น้องณิชาเล่นไปแล้ว
แม่กินเยอะกว่าหนูรู้ไหมหนูเหลือให้หนูแค่นี้
อืม โอเคทุกคนน้องณิชาเล่นจบละค่ะเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนเนาะ
ต่อไปคุณแม่เล่นค่ะ
ต่อไปคุณแม่เล่นเหรอโอเค
อ่าต่อไปคุณแม่เล่นก่อน
โอเค
ถ้าคุณแม่เล่นชนะเดี๋ยวก็จบคลิปเอ๊ะ